ไปลงไปไม่ต้องดับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัต เอา ลูกพี่โออยากได้ปลอก พวงมาลัยไปใส่เจ้าซุปเปอร์เกรด มาดูที่ร้านบออะไร บออะไรครับ เสียบอย มีไหม
มีปลอกพวงมาลัยไหมครับ
โอ้นี่
กับข้าว
ไหนล่ะเห็นไหม
นี่
กี่นิ้วพี่
ต้องวัดเอา
นี่
ผมวัดได้19 นิ้วนะ
วัดดูว่างั้นนะ เอาสีอะไร
แล้วแต่พี่เนาะสีอะไร
นู่นทางนู่นมากนั่นนี่ ทางนี้หรือเปล่า
อันใหญ่ๆสีชมพูสวยไหม
ใช่ไหม 45 เซนเห็นไหมนี่ ต้องวัดดูนี่ มีตลับเม็ดวะบ้า
เฮ้ย
มีตลับเม็ดนะ
สั่งทางเฟซถามว่ากี่นิ้ว
ฮะ ฟูโซ่10 ล้อ
ผมวัด19 นิ้วมันกี่เซน ปลาดึงตลับเมตรหน่อยสิได้กี่เซน
ใส่ตรงนี้ได้ไหม ลองตรงนี้ เอาลงมาแล้ววัด
9 นิ้วก็อยู่ประมาณ48 8 เซน
โอ้ของแต่งเพียบเลย เมกาคู่ละ850จังหน้า FRR 2,100 โอ้36นี่
ไหน
วัดยัง
ตอนนี้มัน
ฮะ ตัวไหน
48
ตัวไหน ไหน19 นิ้ว
นี่ ตกประมาณ48 เซน
ถูกไหมล่ะ อันไหนได้ เอาให้ชัวร์เด้อ
แบบไหน ฮะ
ฮะ
แบบไหน
อันไหนล่ะ
สีอะไรล่ะ
เอาไหนล่ะ
เทปล่ากับธรรมดา
ใส่ได้ไหมได้ไหม
ตัวไหนพี่
เป็น10อะไรเอ่ย
ไหนพี่วัดได้19 นิ้วแบบไหน
ผมวัดจากพวงมาลัยนะพวงมาลัยฮะตรงกลางพวงมาลัย
นั่นแหละวัดขอบนอกหรือขอบในก็วัดเอาอะได้ไหม
ขอบนอก เงิน
ตัวไหนมันได้ ตัวไหนได้
ตัวนู้นน่ะได้
เออทางนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
เอาไม่ได้ก็ไปดูทางนู้นตัว
พี่เอาสีอะไรล่ะ
ตัวไหนดีตัวไหนได้
แล้วมันใหญ่
แล้วแต่ชอบตัวไหนได้ไหมใส่เก้าอี้ วัดมาจากนู่นรอบนอกหรือรอบใน
ผมออกจากพวงมาลัยมันได้19 นิ้วนี่แหละตัวนี้แหละวัดกลางพวงมาลัย
ต้องวัดเองเนอะจ้ะ
นี่นะ
9
19 นิ้วนี่นะตัวเนี้ย
นั่นแหละ9
19เออนี่แหละเอาสีนี่แหละ สีนี่แหละ ได้ของเล่นใหม่แล้ว
แล้วอะไรอีกคะ
แค่นี้แหละครับ
เดียวแล้วครับ รถไหนรถได้ไหมป้า
ตัวนี้ได้แค่นี้เองค่ะ 300ค่ะ
เท่าไหร่ครับ ฮะ
ฮะ
300ค่ะ
300
ค่ะ
ยืมตังค์หน่อยพี่ ยืมตังค์ก่อน <laughs> เอาซื้อใส่เองด้วยเราอยากได้หนอเอ
ถ่ายรูป
เกี่ยวรถต้องแก่เนาะ
ยืมตังค์หน่อย
ออยากได้หนอ
ให้ยืมตังค์
ตัง
แก้มฟูโซ่มีเนอะ แก้มฟูโซ่
ไหน
ของผมซูเปอร์เกตเป็นซูเปอร์เกต
อ๋อเหรอ
รถนอก
นอก ป้าเตรียมนอก
กันศาสตร์มันมี527หรือ627
หืมซุปเปอร์เกรดอะ
ไอ้ฟูโซ่นี่มัน527หรือ627
ไม่มันโชกุนเดหัวโชกุนเด หัวนอกอะ
นอกหัวนอก
อ๋อ ทำอะไรอีก
โอ้บังฝุ่น
ไม่คิดแค่ชม ชมอะไรอีก
2,900โอ้ถือว่าไม่แพงนะเนี่ย เม็ดยี่สูงเม็ดยี่กว้าง2 เมตร 80 2,950 บาท พอดีเลยได้นี่ ขนาดนี้สูงกำลังดีเลย บางฝุ่นหน้า เท่านี้เนี่ยไหน เม็ดยี่คูณ3 เมตร 3,200 3,200สูงขนาดนี้ปะ พอดีปะ
ไม่ใช่
บังฝุ่นหน้า
ข้างหน้า
ดูอะไรอีกก็ดูเนาะชม
ฮะ
เมาอะไรอีกก็เมาโลก
ครับ
ค่ะ
หัวเกียร์เลย
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ชอบพี่ไม่เห็นเทเลยมีใคร
นี่หัวเกียร์ นี่นะหัวเกียร์นี่นะ
นี่เรียกใครเทแล้วเนี่ย
ไหน นี่เอาหัวเกียร์ไปใส่นี่กี่บาทนี่450ป่ะ
ไปเกียวใส่ด้วยกันไหมแค่นั้นเอง
เฮ้มันน่าจะได้กันหมดใช่นี้ นี่เอาแค่นี้ก็พอแล้วนี่พี่ เนาะ
ยาวเกินติด
ฮะ350ขอเกียร์300ไว้นี่ ไม่ไปโอ ขอเกียร์สัก300ไป
ใส่ด้วยกันได้หมดนะไม่รู้ไม่มีเกียวนั่นอยู่
ได้
ป้า ไหนอะ เอาเท่านี้เนาะ
อืม ตัวไหนสวย
ป้าครับเกียร์หน่อย เกียร์บอย
เอาโลด
ป้านี่ 300ได้ไหมเนี่ย
ไม้ ตัวไหนคะ
โนเกีย
ไอ้350อ่ะ300 ได้ไหม
ไอ้ 350นี่ ป้าได้20 บาทเท่านั้นเองลูก
อ๋อ
ป้าจะไม่เอากำไรเยอะไง
ป้าใส่
จะมีอะไร
จ่ายวางตัวพี่โออยากได้เนาะ
อ้าวเอากระเป๋านี่เลยอยากเอากระเป๋ามา ธรรมดาคนเอากระเป๋า
จานโอซื้ออย่างเดียวครับ
หมดนะครับตัง
อย่าเพิ่งหมดทำไมบนมาหมดหรอก
ใช่มีอยู่ไม่เยอะ
ใช่อย่าบนอย่าบน เรามีเยอะ
ตัวนี้250 บาทครับไทที
ค่ะตัวนี้250ค่ะ
ใส่ได้ทั้งรถกระบะใช่ไหมป้า
10 ล้อก็ใส่ได้
ค่ะทั้งกระบะ 10 ล้อ6 ล้ออะไรได้หมดนี่ทิ้งไว้เนาะ
รถไถก็ได้
ไม่ทิ้งเราป้ายแล้วใส่กล่องก่อน
รถไถก็ใส่ได้เนาะ
ได้หมด
ครับได้หมดเลยนะตัวนี้ตั้งแต่รถไถแต่รถไถก็ใช้ยัง2
อ๋อ
ตัว
ครับ ได้ของไปใส่ซุปเปอร์เกตอีกแล้ว ปอกพวงมาลัย โอ้โหสีหวานแหววเลยเว้ย <coughs>
มีใครบ้างสติ๊กเกอร์มันทุกเม็ด สายแข็ง ดินด่วนไม่มีเลย
โอ้สายปิ้งเลยไฟ อู้มีรถดำขายด้วยนี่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 ตายสิ มีรถดำขายด้วยครับ
สติ๊กเกอร์มาจาก
ฮะ
สติ๊กเกอร์
ยัง
มาแปะหน้าร้านแล้ว
เปะหรอ
ไม่เป็นไรกระเป๋ามาเป็นก้อนๆยืมได้
ฮะ
ไม่เป็นไรทีนี้เงินสมัครเป็นก้อนๆยืมได้
โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่ ไม่ธรรมดาครับ
ขอบคุณมาก
ไป นี่เราจะไปเอารับตัวน้องใหม่ครับ เจ้ามีนาครับ ฮะ
สติ๊กเกอร์แปะเขาด้วย
เอาอีกแล้ว มอยสติ๊กเกอร์ไปเปะอีกแล้ว แปะเองเลย แต่โอ้ละแปะรถ แปะเลย
แปะ
เอาไปแล้วก็ตามมองไม่เห็นแปะตรงไหนก็แปะรอด ให้ป้ามองเห็นให้ลูกค้ามองเห็น โอเคข้างบนหน่อยสิ
นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้นี่
มันบังร้านเขาหรือเปล่ามันบังของเขาเปล่า
ไม่บังเออ
เออเอาป้าตายมองไม่เห็นเนาะ80แล้วเนาะ
ฮะ80แล้วนะ
จะ60แล้ว
เฮ้ย
ป้าจะ60แล้ว ว่าตาจะมองไม่เห็นอะไรมองไม่เห็น เขาได้ป้าแปะนะนู่นเฉียงไปอยู่นู่น
พี่เดี๋ยวก่อนนี่ เกาะเหยียบอันนี้ไว้ดิแล้ว
ไหน
ดึงข้างนอกออกนะเนี่ย
ค่อยเหยียบทีละนิดเอา
กดตัวนี้ไว้ดึงตัวขอบออกก่อนดิ
ค่อยเหยียบทีละนิดเอา
ขอบพี่นะ
เออ
ก็ผมแปะ
อันนั้นไม่เปะ
กดไว้
อย่างนี้ผมก็ดึงอันนี้ออกทีหลัง
นี่มันยาก
ยาวไปเดี๋ยวมันหลุด
เออเอาขอบมันออกก่อน
อ้าวเอามา เล็ง
เออมันถึงจะเปะง่ายนั่นแหละ
เอาเล็งรอด เล้งโหลด เล้งเอียงเอียงเลยโหลด
นั่นแหละ ไปเลย ตรงแล้ว โอ้ สวยงาม
โอเค
ใช้บริการแล้ว
ใช้บริการแล้ว
สนใจขุดสระถมที่ครับติดต่อได้ครับ เบอร์โทร 0883673447 เสียตินครับ ไปกลับกันแล้วครับป้าสวัสดีครับ